แรปเปอร์คือหนึ่งในอาชีพที่มีอิทธิพลอย่างมากในโลกของสตรีทแฟชั่น ยิ่งแรปเปอร์คนนั้นได้รับความนิยมมากเท่าไหร่ ไอเทมที่พวกเขาใส่หรือว่าร่วม collab ก็ยิ่งได้รับความนิยมมากขึ้นเท่านั้น Travis Scott คือหนึ่งในแรปเปอร์ที่มีผลงานที่ได้รับความนิยมอย่างมากในโลกของสตรีทแฟชั่น เพราะตัวของเขาเป็นที่นิยมอย่างมากในปัจจุบัน แต่กว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จในโลกของดนตรีและมีอิทธิพลต่อโลกแฟชั่นได้เท่าทุกวันนี้ เขาก็ต้องผ่านอะไรมามากมายเช่นกัน ในคลิปนี้ The Fashion Story จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวของ Travis Scott เจ้าพ่อโซเอาอีกหนึ่งคนของ Nike ว่าชีวิตของเขานั้นเป็นอย่างไร และผลงานของเขานั้นมีอะไรบ้าง แจ็ค เวปเปอร์ จูเนียร์ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่ฮูสตัน เท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่อายุ หนึ่งถึงหก ขวบ แจ็คต้องอาศัยอยู่กับย่าของเขาที่เท็กซัส ซึ่งในย่านที่เขาอาศัยอยู่เป็นเขตที่มีอัตราการเกิดอาชญากรรมสูง และมีสภาพสังคมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หลังจากที่อาศัยอยู่กับย่าจนถึง หก ขวบ แจ็คก็ได้ย้ายไปอยู่ที่มิสซูรีกับพ่อและแม่ของเขา ฐานะทางบ้านของเขาเป็นครอบครัวชั้นกลาง แม่ของเขาทำงานที่ Apple พ่อทำธุรกิจส่วนตัวและเป็นนักดนตรี นั่นทำให้เขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างจะดี แจ็คชื่นชอบดนตรีมาตั้งแต่เด็ก อาจจะเป็นเพราะการอาศัยอยู่กับคุณปู่ที่เป็นนักดนตรีทำให้เขาได้คลุกคลีกับมันอยู่เสมอ แจ็คเริ่มเรียนรู้ดนตรีครั้งแรกตั้งแต่ตอนที่เขาอายุ สาม ขวบเท่านั้น แจ็คเข้าเรียนชั้น high school ที่โรงเรียนเออร์กินส์ และในตอนที่เรียนเขาก็ยังคงเล่นดนตรีอยู่เสมอ เขาเริ่มเขียนเพลงครั้งแรกตั้งแต่อายุเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้น หลังจากเรียนจบ high school แจ็คก็ได้เข้าเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเท็กซัสแอนโตนิโอ แต่หลังจากเรียนได้แค่ปีเดียว แจ็คก็ได้ลาออกจากมหาวิทยาลัย เพราะเขาอยากจะไปทำเพลงมากกว่าที่จะต้องมาเสียเวลาเรียน หลังจากที่เขาตัดสินใจลาออก พ่อและแม่ของเขาผิดหวังกับเขาเป็นอย่างมาก มากจนพวกเขาบอกว่าจะไม่ส่งเสียแจ็คอีกต่อไป แต่ตัวของแจ็คก็ได้ตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองแล้ว หลังจากที่ตัดสินใจจะเป็นศิลปินเต็มตัว เขาจึงได้ย้ายเข้าสู่มหานครนิวยอร์กเพื่อทำตามความฝันของตัวเอง หลังจากที่ตัดสินใจออกจากบ้านเพื่อมาทำตามความฝัน แจ็คก็ได้ย้ายจากฮูสตันไปอยู่ที่นิวยอร์กและเริ่มเส้นทางดนตรีของตัวเอง ด้วยความที่เขาคลุกคลีอยู่กับดนตรีมาตั้งแต่เด็ก เขาจึงเปิดรับดนตรีได้หลากหลายแนว แต่ดนตรีอิเล็กทรอนิกส์เป็นสิ่งที่เขาชื่นชอบเป็นอย่างมาก เขาเริ่มศึกษาและหลงใหลไปกับมัน และเขาก็ตัดสินใจว่าตัวเองจะเป็นแรปเปอร์ให้ได้ เขาได้ใช้ เอ เค เอ Travis Scott ในตอนที่เขาทำเพลง โดย Travis เป็นชื่อของคุณปู่ที่อยู่และสอนดนตรีให้เขาตั้งแต่เด็ก ส่วน Scott มาจากชื่อจริงของ Kid Cudi แรปเปอร์ที่เขาชื่นชอบ Travis เริ่มการเป็นแรปเปอร์โดยการทำเพลงคู่กับเพื่อนของเขาอย่าง Chris Holloway โดยพวกเขาใช้ชื่อว่า The Graduate ในปี สองพันแปด พวกเขาได้ปล่อยเพลงลงบน MySpace สื่อโซเชียลมีเดียที่ได้รับความนิยมอย่างมากในตอนนั้น หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ทำเพลงมาเรื่อยๆ แต่เส้นทางการเดินตามความฝันของเขาไม่ได้ง่ายนัก ทราวิสต้องอาศัยอยู่ในบ้านเพื่อนและนอนบนพื้น เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปในสตูดิโอสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา เขาพบเจอกับความผิดหวังมากมายในนิวยอร์ก หลังจากพยายามในนิวยอร์กได้อยู่ สี่ เดือน ทราวิสก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่ แอล เอ ในตอนที่อยู่ แอล เอ ทราวิสได้รับการ support จากเพื่อนของเขา เพื่อนเขาให้ทราวิสอาศัยอยู่ในบ้านและคอยช่วยเหลือเขาอยู่เสมอ เพราะว่าทราวิสไม่ได้รับการส่งเสียจากทางบ้านอีกเลย ตั้งแต่วันที่เขาตัดสินใจออกจากมหาวิทยาลัย เขาพยายามสู้เพื่อความฝันของตัวเอง จนวันหนึ่งโชคชะตาก็เข้าข้าง ในปี สองพันสิบเอ็ด เพลง Like Love Sick ของ Travis ก็ได้ไปเข้าหู ที ไอ เจ้าพ่อแรปเปอร์เจ้าของค่ายเพลง Grand Houston Records เข้า ที ไอ ถูกใจเพลงนี้เป็นอย่างมาก เขาจึงได้ให้ตัวแทนของเขาติดต่อไปยัง Travis Scott เพื่อคุยเรื่องการร่วมงานกัน หลังจากที่ได้คุยกันพวกเขาก็ถูกคอกันเป็นอย่างมาก และ ที ไอ ก็ได้ทำการฟรีสไตล์ในเพลง Animal ซึ่งเป็น track ของ Travis Scott และเพลงนั้นก็เปรียบเสมือนใบเบิกทางให้ Travis Scott เข้าสู่วงการฮิปฮอปอย่างเต็มตัว ที ไอ ได้แนะนำให้ Kanye West ลองฟังเพลงของ Travis Scott ซึ่ง Kanye ก็ถูกใจผลงานของ Travis เป็นอย่างมาก Kanye ได้ชวนให้ Travis มาเซ็นสัญญาเป็นโปรดิวเซอร์กับเขา และในปี สองพันสิบสอง Travis Scott ก็ได้ปล่อยอัลบั้มเดี่ยวของเขาอย่าง Oh Pharaoh ออกมา ซึ่งเพลงในอัลบั้มนี้จะเป็น mixtape ทั้งหมด อัลบั้มนี้ได้ทำการปล่อยให้โหลดออนไลน์ฟรี และช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่โลกฮิปฮอปได้พบกับความเจ๋งของชายที่ชื่อว่า Travis Scott ในปี สองพันสิบสาม Travis Scott ได้ติด list ของศิลปินหน้าใหม่ของนิตยสาร เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นั่นทำให้ผู้คนได้รู้จักเขามากยิ่งขึ้น Travis Scott ได้ร่วมงานกับแรปเปอร์มากมาย มีผลงานต่างๆ และได้รับความนิยมมากขึ้น เขาได้ขึ้นแสดงในเทศกาลดนตรีต่างๆ และก็ไปร่วมแจมกับแรปเปอร์อีกหลายคน จนกระทั่งในปี สองพันสิบห้า Travis Scott ก็เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน ปี สองพันสิบห้า Travis Scott ได้ปล่อยอัลบั้ม Radio ออกมา ซึ่งอัลบั้มนี้เปิดตัวด้วยการเป็นอันดับ สาม ใน ยู เอส Billboard สองร้อย และอันดับ หนึ่ง ใน Billboard Rap Album และเพลงอย่าง สามพันห้าร้อย และ Antidote ก็สามารถติดชาร์ต ยู เอส Billboard Hot หนึ่งร้อย ได้ อัลบั้มนี้ทำให้คนรู้จัก Travis Scott ในวงกว้างมากขึ้น และตัวของเขาก็ได้รับความนิยมมากขึ้นด้วยเช่นกัน หลังจากนั้น Travis Scott ก็มีผลงานต่างๆอีกมากมาย ทั้งการร่วมงานกับศิลปินอย่าง Migos Kendrick Lamar หรือว่า Drake เป็นต้น และในปี สองพันสิบแปด Travis Scott ก็ได้ขึ้นไปถึงจุดสูงสุด เมื่ออัลบั้ม Astroworld ของเขาเปิดตัวด้วยการเป็นอันดับหนึ่งใน Billboard สองร้อย และเพลงอย่าง Sicko Mode ก็สามารถขึ้นเป็นเป็นอันดับหนึ่งใน Billboard Hot หนึ่งร้อย ได้ Travis Scott นับว่าเป็นแรปเปอร์อีกหนึ่งคนที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในวงการเพลง และในโลกของ street fashion เขาก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเช่นกัน สินค้าของเขาและสินค้าที่มีการ collab กับเขาได้รับกระแสเป็นอย่างมาก และโซเอาตลอด Travis Scott ผูกพันกับ sneaker และ street fashion มาตั้งแต่เด็ก ด้วยความที่เขาอาศัยอยู่ในย่านที่เป็นเมืองของชนชั้นกลาง ทำให้ฮิปฮอป street culture และบาสเกตบอลมีอิทธิพลกับเขาเป็นอย่างมาก เขาเป็นแฟนตัวยงของทีมฮูสตันร็อกเก็ตทีมบาสประจำเมืองฮูสตัน ทราวิสเคยมีโอกาสออกแบบเสื้อเจอร์ซี่ตัวพิเศษให้กับร็อกเก็ตด้วย ในโลกของ street fashion ทราวิสก็มีการออกสินค้าของเขาเองตามอัลบั้มต่างๆ และสินค้าเหล่านี้ก็ได้รับความนิยมและเป็นกระแสในตลาดอยู่เสมอ เขาเคยเปิดเว็บไซต์ขายสินค้าของตัวเอง และของเหล่านั้นก็โซเอาอย่างรวดเร็ว แต่พูดถึงงานที่มีอิทธิพลและได้รับกระแสสุดๆของ Travis Scott ในโลกของ street fashion ก็คงหนีไม่พ้นเหล่า sneaker ทั้งหลายที่ได้เขามาร่วม collab งาน collab ที่เป็นกระแสที่สุดของ Travis ก็คงหนีไม่พ้นเหล่า sneaker จาก Nike ที่ออกมาเท่าไหร่ก็โซเอาตลอด แต่เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าจุดเริ่มต้นในการร่วมงานของ Nike และ Travis Scott นั้น มาจากการที่ Travis ได้มาร่วมเป็นนายแบบในคอลเลกชันของ Nike Air Vapor Max Day to Night Pack และหลังจากนั้น Nike ก็ได้ชวนให้เขามาออกแบบรองเท้า โดยรองเท้าคู่แรกที่ Travis ออกแบบกับทาง Nike ก็คือ Jordan Turner แอล เอ็กซ์ Cactus Jack ซึ่งในตอนที่มีภาพของรองเท้าคู่นี้ออกมา แฟนๆ และเหล่า sneakerhead ทั้งหลายก็สนใจกันเป็นอย่างมาก แต่รองเท้าคู่นี้ก็ไม่ได้ถูกวางจำหน่ายจริง จนในที่สุด Nike กับ Travis Scott ก็ได้ปล่อย collab ทางการแรกอย่าง Nike Air Force One Low X Travis Scott ออกมา และมันก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมาก หลังจากนั้น Travis Scott ก็มี collab กับ Nike ออกมาเรื่อยๆ ทั้งตัว Exclusive หรือว่าตัวที่วางขายจริง ในปัจจุบัน Travis Scott นับเป็น rapper แนวหน้าคนหนึ่งในวงการฮิปฮอป และในโลกของ street fashion รองเท้าของเขาก็มีกระแสและได้รับความนิยมตลอดเวลา จากเด็กหนุ่มที่ตัดสินใจเดินตามความฝัน พยายามจนสามารถขึ้นมาเป็นศิลปินแนวหน้าที่มีอิทธิพลอย่างมากในโลกของดนตรีและ street fashion เส้นทางของเขาคนนี้นับว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ และสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ใครได้หลาย ๆ คน ดังนั้น The Fashion Story จึงนำเรื่องราวนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนั่นเอง